Bad enough, right? We've earned it. Don't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Blitz Brigade นะครับวันนี้เราจะมาย้อนอดีตกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคมาไม่อีกครั้งหนึ่งหรอกครับเล่นเกมนี้ยาวๆนานเลยโอเคกันตอนนี้เราก็ขอบอกว่า อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรใดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าข้างบ้านเขาบอกแล้วนะว่าเขาก่อสร้างนะครับ อ่าข้างบ้านผมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาอัดสักเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับเพราะว่า ตอนที่ที่เหลือเวลาที่เหลือผมไม่ได้ ไม่ได้อัดเนี่ยผมว่าผมมีธุระเยอะนะเยอะอยู่ เยอะมากเลยแหละนะตอนนี้เพชรผมก็ มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่นะครับโอเค เดี๋ยวเล่นเลยดีกว่ามา ผมจะมาเล่นเป็นมือ sniper โอเค เดี๋ยวโอเคครับ มาเล่นเป็นมือ sniper ครับเสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะเพราะขออภัยด้วยนะพอดี ไมค์ไมค์ผมเสียตอนนี้ใช้ไมค์หูฟังแทนนะครับก็ ปกติผมใช้ไมค์ ไมค์ที่บ้านไง แล้วไมค์ผมอะแม่งช็อตนะครับไมค์แม่งช็อต เออวันนี้แม่งก็เสีย พอเสียเสร็จปุ๊บก็กะว่าจะซื้อใหม่แต่ยังตอนนี้ยังไม่มีตังค์ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงเขาเคาะเขาเคาะเหล็กไหมนั่นแหละเสียงอันอาจจะรบกวนท่านผู้ชมนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยจริงๆนะเพราะว่า ผมไม่รู้อะไรเพราะว่า ถ้าผมไปอัดในห้องมันก็เสียงมันก็ดังอยู่ดีตอนนี้ผมมาอยู่ในห้องแบบ ห้องใต้ถุนไม่ใช่ละ โอเคเดี๋ยวโอเคผมเป็นเสียงเงินนะครับมา sniper ครับมาครับ ตอนนี้ผมใช้ snipe เจ้านี่นะครับนี่ ตอนนี้ผมก็ ไม่ค่อยรู้นะครับเฮ้ย มันมีแบบพวก ultra hypersonic มาด้วย อืม ผมนี่แบบไม่ได้เล่นนานนี่แบบเล่นไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับ มันมันเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้นานจริง ผมเล่นไม่นานจริงๆครับเพราะว่า ตอนนั้นนะผมลบแล้วผมโหลดใหม่ใช่ไหม มันก็ไม่ได้แหม ชิบหายแล้ว นะตอนนั้นผมลบแล้วโหลดใหม่มันก็ไม่ได้ มันโหลดไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรนะผมก็ เออก็รอนานเลยแหละจนกว่าจนมาเมื่อเมื่อวานนะ เมื่อวานซืนนะครับ ก็ โหลดได้แล้วพอทีนี้ก็กะว่าจะอัดคลิปอยู่ เนี่ยไอ้ตรงรูปหัวใจนี่มันคืออะไรผมไม่เข้าใจ แต่ผมไม่เคยยิงเลยไม่เคยเล็งและยิง ผมเคยแต่ ฮี ขอด้วย ให้เข้าได้สิน้องสาวหนีแล้ว อ่า ถามจริง เอางี้เลยเหรอวะ โอ้โหยังฆ่าไม่ได้สักตัวเป็นมือสไนด์กากมากๆผมยังไง โอ้ยรีบบ้านข้างบ้านมึงก็เคาะอะไรนักหนา โอ้โหเว้ย นะ โอ้โห อัดคลิปแม่งเลย อัดคนก็จะอัดคลิปแม่งเสีย เฮ้ย โอ้ ฮ่า นะหัวร้อนเกมมิ่ง หัวร้อนเกมเมอร์ ผมแทบไม่ค่อยได้ซุ่มเลยเนี่ย ซุ่มไปมันไม่เห็น เวรนะยุงก็กัดโอ้ พระเจ้าโอ้โหมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนในที่หานี่เขาขอจังเลย โอ้ หัวร้อนเกมเมอร์ เวรเนี่ย เฮ้ยอย่าให้กูเอาหมอมานะ เฮ้ย มันกลายเป็นมือสไนชิบหายเลยเว้ย อือหือ โคตรเท่ โคตรเท่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ โอ้ย เวนเลย เดี๋ยวผมจะไปเป็นหมอละ หมอวิ่งเร็วไง ถ้าเล่นสไนตัวนี้ฆ่าไม่ได้ผมไปเป็นหมอละ นะ กะว่าจะเป็นหมออยู่นะ แต่ยังไม่ได้รับใช้ชาติเลย โอเค ถามจริงทำไมไม่ยึดให้เต็มวะ โง่ฉลาด อ่ะเดี๋ยวผมเล็งรองี้เลยกัน เฮ้ยพวกมันอยู่ไหนพวกมันอยู่ข้างหลังเวนเอ้ย ไม่ค่อยจะดู ผมนี่แหละ อืม แล้วดู ดูแม่ง แม่งดิ เฮียมันไปนี่แล้ว โอ้โหจะแหลกอะไรนักหนา แบมบมมิมี่ยังไง อ่าเรียบร้อย ผมฆ่าปะวะ อือหือ โอ้โห โอ้โห อ่ะผมไปเป็นหมอจริงๆแล้วมา เฮ้ยผมไปเป็นหมอหรือเป็นเจ้าปืนกลหนักดีผมเป็นหมออะไรกัน เฮ้ย ผมไปเป็นโซเจอร์ดีกว่ามั้งเป็นหมอแหละโอเค มา ท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นว่าปืนหมอผมโหดหน่อยปืน ปืนมันก็โหดทุกอันนะครับปืนผมนะโหดทุกอันอะ เพราะผมเปิดกล่องแล้วมันได้แล้วผมก็อัปเกรดให้มันเป็นทองครับ ไหนเดี๋ยวเราชิบหายแล้วไง ตายจากตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยแหลกครับ What the fuck อือหือ โอ้โหไม่ได้จริงๆเลยต้องไปเป็นเจ้านี้แหละ แต่ปืนของโซเจอร์ของผมนะยังไม่เป็นสีทอง โอเคเหลืออีกสามนาทีครับ ปืนโซเจอร์ของผมยังไม่เป็นสีทองนะครับก็เลย ทำไม่ได้นะครับนี่ครับมันยังเป็นแบบอย่างนี้อยู่ยังไม่เป็นของทอง ของทองใช้เพชรสองร้อยอัพอืมท่านผู้ชม อุ้ยได้ของดีครับอันนี้คือแบบ ธนูที่ผมรักที่สุดนะ เป็นธนูที่แบบ ที่ไม่ไม่ได้ไม่ถือว่ารักที่สุด รักที่สุดมีคนหนึ่งนะ โอ้โหเบนี้ยังไม่ได้ใช้เลยของครับ โอเคนะครับก็ สำหรับการเล่นตานี้นะครับก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้แหละครับนะครับ ไม่ได้ฆ่าหาหิวเลยเลยเลยฆ่าแค่หนึ่ง ตายสี่ช่วยสองโอ้ย เวน ว่างดีครับเอาไปเล่นอะไรรอรอเนี่ย เนี่ยสองนาที โอเค มานะ กล่าวว่าจะมาอัดคลิปแต่มันเสียก็หีบักหาย นะ โอเคเดี๋ยว เล่นอะไรดี ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร ไม่รู้ ว่าจะเล่นอะไร นะไปไปไปดูของกันดีกว่าครับมา เฮียของผมก็มีนะปืนนี้ปืนนี้ ปืนนี้อุ้ยแรงด้วยปืนนี้ปืนนี้ ปืนนี้จำได้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนตอนเก่าๆเลยผมใช้ปืนนี้อยู่เออถ้าท่านผู้ชมคนไหนจำได้นะแล้วก็ใช้ปืนนี้เป็นปืนคู่กาย ก็มีดนี้ส่วน เจ้าตัวใหญ่เนี่ยผมก็ใช้ปืนนี้ เหมือนเดิมปืนก็เป็นนี้นี่จบครับ ต่อไปหมอครับนี่ครับผมก็ใช้ปืนซองเนี่ย ซื้อมาฮะ ต่อไปตัว sniper ผมก็ใช้ตัวนี้ นี่ตอนแรกอัปเกรดไอ้เจ้านี่มาไม่ค่อยจะดีเลยนะ อัปเกรดมาไม่ได้สมหวังอะโอเคนี่ แค่นี้โธ่ ซื้อดีไหมเนี่ยเนี่ย ผมว่ามันควรซื้อหรือไม่ควรซื้อวะ ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูหมอนะ ถ้าควรซื้อซื้อ เดี๋ยวสามสิบวิอะ ซื้อดีไหมเนี่ย ผมว่าผมเก็บเพชรก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปอัปเกรดด้วยไง ส่วน skill ก็มีแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ